Are you ready?
เฮ้ย ไล่ฟอร์เรนเฉยวะ เอาว่ะ จบบนนะ เจ็บมานะ
โอเค
โอ้โหโดนขัด
ไม่มีงานละเดี๋ยวช่วยตีได้อะ
เฮ้ยโอเคได้ โหดีนะ skill หนึ่งโดนพอดีงั้น GG
คือมันพุ่งมาเอาดอกอะ
เออ
สวยจัด
บู มันขึ้นช้าจังวะบู
มาสเตอร์
โอลิเตอร์
<laughs> ลิกเตอร์ เอ้ย
หายเลย
ไอ้โอวะไม่โดนด้วย
อย่างคม
เฮ้ย นึกว่าโปร เฮ้ยมาจากไหนเนี่ย โอ้โหมาจากไหนวะไอ้เวน เอ้ยสวย โอ้โหบนเยอะจัด
เฮ้ย
เฮ้ยเอาว่า
เห็นได้ว่ะ
บวกได้นะเนี่ย
สวยสวย
เอาว่ะสวยอ่ะ
เอลสูงไม่ตายด้วย
เดี๋ยวไม่5 นาทีนี่หว่าชิบหาย ไม่ชินเลย
เปลี่ยนที
ไม่ใช่ไม่มัน ลืม
ป้อมมัน ไอเกาะมาสามป้อมเลย
เออ สามทางแม่ง
เล่นเปล่า ต่อไหลมาดิ
เฮ้ยโอล่อมาด้วย
เชฟมาดิ
มาโยมาโยมาโยช่วยโย อ๋อปลาไม่โดน
เนี่ยโคตรว่ะ โดยนั่น เป็นแรง รอ รออีก500ก็เลยไม่ได้เกิด
ฟอร์เรนกูเห็นนะไอเวน
ตาม2,000แล้วก็สี่
ดักซ้ายอ่ะไม่กล้าเดิน
โอ้โดนขัดอีกแล้วมึงนี่นา โหคลิปหมด ดันล่างทันปะวะ
เบีย
โอ้
น่าจะทันน่าจะได้ครึ่งหลอดอ่ะ ไม่มีตัวมานะไม่น่ามีตัวมาก็น่าจะได้ครึ่งหลอด
ไม่ฟอร์เรนจะเกิด2 วิอะ
ได้แหละเดี๋ยวเปิดคอนโทรลเลอร์ตีป้อมอ่ะ
เดี๋ยวมันมากลาง กลางนะครึ่งหลอด
ได้น่าจะได้แหละ
เฮ้ยตีแรงอย่างวะไฮริ
อีก2 นาทีก็แตกอ่ะ
ได้กลางด้วย
ไอ้
ไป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 สวัสดีครับทุกคน โหปลาไม่โดนอีกแล้วในครับนี่อ่ะ
วิกเตอร์เจ็บมาก
เฮ้ยฟอร์เรนไปฟอร์เรนไปฟอร์เรนไป
มันคือช่วยนะ
ฟอร์เรน
น่าจะห้านะ
น่าจะพุ่มข้างหน้า พุ่มตรงนี้ เดี๋ยวเช็คให้ นั่นไงใช่ด้วย
อืม
ฮัลโหลฟอร์เรนติโนอ้าว
หลังป้อมได้นะถ้าเอา
มันวิ่งไปเลยเหรอ เดี๋ยว มันวิ่งไปเลย
กูอยู่เลยไม่ขึ้นเลยวะนึงคือ
โอ้ย
โอ้ยเหี้ยจะตาย
เลยไม่ขึ้นเลยอ่ะ
อ้าว โดนตัดเลือดมั้ง
โอ้ยเฮีย
โอ้โหโดนของซับเอง
ดูโฟเรนตัดเลือดไอ้เฮีย
ฟอร์เรนก็ตัดเลือดเหรอโอ้โห
เออ
ตัดเลือดมาตัดเลือดกลับไม่โกงวะ
เออตัดเลือดมาตัดเลือดกลับไม่โกงไอ้ ดูดไม่ขึ้นเลยเมื่อกี้ยืนตียืนตีไอ้เฮียเลือดลดอย่างเดียว
<laughs> เฮ้ยตัวเลน โอ้โหกู เฮ้ยตัวเลน flicker นะตัวเลน flicker เฮ้ยเหี้ย โอ้โหแม่งเอ้ย
อืมตุ้มพอดีเลย
ไม่มีพึ่งไอ้เหี้ย มาอะไรเยอะแยะวะกีลิเตอร์กันมา โอ้เฮ้ยเอาวะ เฮ้ยทำไปเล่นไป โอ้โหเป็นขี้หลุมวะ เฮ้ยเฮ้ย ถ้าได้โคตรเฟี้ยวเลย
ที่รุมเกินเนี่ย
<laughs> มันล้อมหน้าล้อมหนังเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โหสวย เฮ้ยเค เดี๋ยวจัด
เลิก
โอ้ยนี่โดดอีกแล้ว
จังเลย
อ้าวโดด โดนมันก็ตาย
ตอนนี้คือบนให้
โอ้แม่ง ไม่ตาย โอ้กูตายปะวะ
ไม่น่าจะตาย
เฮ้ย ฟอร์ดเลยไม่
อะไรมึงก็ยิงอยู่นั่นแหละ เขียนกระสุนเยอะเหรอฮะ ไม่น่าหิวเลย
รอดมันได้ไงวะฟอร์ด รอดงงงอ่ะ
ผมได้สามตัวสองตัวตัวเลนกับไอ้นั่นไม่ไหวอะ
โลด้วยโล
ตัวเลนคนเลนนั่งตัดเลือดยับเลย
ไม่ได้ตัดเลือด
เลือกเลนเลือกเลนเอาไปเดี๋ยวเขาไปล่างไอ้นั่นไปบน
เฮีย เราออกแต่เลือดสามอันเลยเหรอ
มันเฟี้ยวไง
สายตัดอะ เออ ต้องเกิดอะ
ได้สามตัว
โอ้
กันเตะพลาด
เติมมาหากูมั้ง
แล้วมันติ
เอาตัวเลนนะ
ตาย
1-4อ่ะ
ฟอร์เรนตาย
เฮีย
ตัว1-4อ่ะ
เอ้า เฮ้ยลิกเตอร์ฟิกเกอร์เฮีย ต้องกูฟิกเกอร์แล้วเนี่ยลิกเตอร์
สู้ๆไล่เลย
เดี๋ยว ไอ้
ไม่ควรตีนะลิกเตอร์เนี่ย
ตัวนี้ไม่ไหววะโอ้โหเฮ้ย15
รอบนี้ได้ปะ
ก็ไม่ได้
โอ้ยเมียนติก็ไม่บอก
เราดูเอลสูเราดูเอลสู
อุ้ยว้าว
เราดูเอลสู ใส่ปืนเราหนึ่งปุ๊บ เข้าไปแล้วตาย ก็มันเตะไปแล้วเตะสู้กับมันอยู่อ่ะมันคือสองมาเลือดมันก็เพิ่มอ่ะ
หาย <laughs> อ๋อ เชี่ย
เฮ้ยสวยจัด เออเล่า
รับอยู่รับอยู่ เอ้ยไม่ได้ตีธรรมดาเลยกู
เจ็บนะ
เหลือสองคนเนี่ย
ซุ่ม
จะสู้เกิด
0505เนี่ย055เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยโหเกือบ เจอฟอนต์เล็กชิบหาย
เหี้ย จุกชิบหายเลย
เอ้ยโดนกูอีก อะไรวะ หวัดดีเพื่อน
เรา เชี่ย คน
โหมันดุดใหญ่อะ
ส่วนใหญ่ได้เต็มนะ
<laughs> ตีสองทีเลือดเต็ม
ลาวิวเขา ดูลาวิวหน่อย
โลอะ
ตายทุกรอบที่บวกบอกเลยไอ้เจฟตายทุกรอบที่บวก มันอยู่กลางดงมันไม่สามารถเดินได้
โดนตัดเลือดแห้งเนี่ย
สวย
เห็นมึงนะ อยู่ไหนโอ้โหยมีเพื่อน โอ้ยนี่อีกแล้ว โอ้โหชิบหายแล้วตายชัวร์ เอามึงไปด้วยแล้วกัน เอออย่างไรก็ได้แล้ววะ เฮ้ย เฮ้ยจะรอดเหรอเนี่ย
รอด
ผมมีหน้ากันไว้โอ้ขอบคุณมากเพื่อน รอดได้ไงวะแม่งเอ้ย
เอาดาร์กอ่ะ
ขึ้นบ้านไม่ได้
ดูให้
เฮ้ยมันอยู่ ไป
เคลียร์บน
นี้ออกเลยว่าเมียนตีเหี้ย
อยู่ก็ถ้าอยู่ก็4-5
โอ้ยโหเกือบตาย จริงเอาของนะตอนนี้รอของ มันโลเอาของ
ล้าน
ต้องกลับน่าจะตัวครึ่งอ่ะ
<laughs>
เออ ตัวครึ่ง 7-5เรื่องยังวะ พี่เจแบก
เฮ้ยว่าหมดว่าหมด โหเฮียแม่ง เชี่ยเอ้ย
มันแรง
นี่เราวิ่งยิงแรงจัดเลยโห เมื่อกี้หน้าตายมากเลยแม่งว่าวหมดเลยฟอร์เรน เฮ้ยตีไวยังวะ เฮ้ย ยิงไปโอ้เพื่อนไปนะเทพสไนกู เออ
เจ็บมาก
เอาเลยปะเอานี่เลยปะ
ป้า สี่ห้า
มันต้องไปเขี่ยล่างนะเว้ยกูว่า โอ้ยป่าไม่โดนว่ะ เดี๋ยวมันต้องไปเคลียร์ล่างอะ ไปออล่างก็ได้เนี่ยคลิปมามังกรมา โอ้แต่มันมีนั่นนี่ว่ารับมังกรใหญ่ ไหวปะวะ เฮ้ยสวยว่ะโอ้โหสวย
ไหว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 โอ้โห อย่างนี้
เราวิวบนเราวิวบนได้ปะ เราวิวบนเราวิวบน
โหเกี่ยวสวยเมื่อกี้มันเกี่ยวสามตัว ไอ้เจ็บได้เข้าเลย
เฮีย
สวยสวยเพื่อนเราเสียสละไปลุย ไหวปะได้ปะวะ
ไอ้เจ็บปวดป้อมไอ้เจ็บปวดป้อม
เอลสูไม่ก็ไม่ได้ยิงบ้านยิงดาวิล เอาชิบหายแครี่ตาย
ไม่น่าให้มีหน้าตี
ไม่ <laughs> อันนี้ก็ไม่เอา ให้เมย์กับลบตีบ้านไม่นะ
เมื่อกี้เตือนต้อง เตือไอ้ลาวิวเมื่อกี้มันดึงเขาอะ
ทำไมมันต้องทำให้ไอเทมวิกเยอะขึ้นมันกดยาก ออกเลยดีวะ
ชิบหายแล้ว
คนหรือใครอะ ไอ้ดังแบกอะ
โอ้โห
แต่เวลาตายเมื่อกี้ตายเป็นนาทีกว่านะฮะ รอบ
โหก็ไม่ได้รู้ว่าของจะขึ้นไม่กดเพิ่งกดพนิดเลย เวรกรรม
ไม่ยังไม่คืนนะ บน
เออแต่ต้องไปทำบนก่อนอะ
เออเล่าอยู่ขวา เมียนตีมันเมียนตี
เดินแม่ทรงเดินมาหิวจัดเลย
โอ้เราไม่มีก็เกิดฟอร์เรนมันใส่แล้วอะ มันติดไปแล้ว
นะ
อย่างสวย
เฮ้ยเราวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งก็เกิดก็เกิด ได้ได้ได้สวยสวยสวย
เชี่ย
มันจะเอาเราไปรับห้าตีนไหววะ ไม่เวียนลงเตียนห้าตัว
มาดิครับมาดิครับ
สิบวิ
ล็อกชิว
ผม ตายเฮีย สวัสดีครับเรา
ไม่ได้นะ มันเคลียร์คือไม่หมดหรอก โอ้
จบ
แตกเลย
เชี่ย
โหเกม
เชี่ย
ไม่โหดจังวะแม่ง
โหตายนี้แต่ตายนี้ตึงอยู่นะ
ตึงได้แค่นี้เหรอ
เฮ้ย โหของจริง
เฮ้ยดาวสุดท้าย
MVP ด้วยของจริง